วันนี้มีอีกหนึ่ง Facebook ที่ฮือฮาพอสมควรนะครับก็คือ
ครับ
ครับ
Facebook ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะฮะ
อืม
ได้โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับตอนหนึ่งบอกว่าวันก่อนได้คุยกับท่านผบตร ผมก็บอกว่าผมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านที่ขายของทั้งหลายในเมืองท่องเที่ยวเช่นพัทยาภูเก็ตว่ามีหน่วยงานทั้งหลายนะตำรวจหน่วยงานภายนอกเดินเก็บส่วยกันมากจนเป็นคอสของผู้ประกอบการและแน่นอนก็จะผ่านไปยังผู้บริโภคทั้งทั้งที่รัฐบาลได้จัดการปัญหาเรียกรับเงินในการแต่งตั้งโยกย้ายออกไปอย่างสิ้นเชิงก็ยังไม่ง่ายเพราะนิสัยที่ชอบเก็บส่วยได้แพร่กระจายเป็นวงกว้าง
อืม
ขอให้ช่วยกันจัดการด่วนท่านก็บอกว่าท่านนายกได้สั่งการมาแล้วครับผมเลยหวังว่าทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นครับวันนี้พูดหลายเรื่องเอาเท่านี้ก่อนไปอยู่ปักกิ่งแล้วจะมีเวลาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอีกครั้ง
ครับ
อื้อฮือ
ปัญหาก็คือว่าคำว่าวันก่อนได้คุยกับท่านผบตรนี่สิฮะ
อืม
อืม
ผบตรก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผบตร
ครับ
นะฮะ
ครับ
คำว่าวันก่อนได้คุยกับท่านผบตรเนี่ยใน Facebook ไม่ได้บอกว่าได้คุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าเหมือนกับท่านที่มีแต่ให้ก็คือไปเจอกันเลย
อืม
เออ
ครับ
นะฮะที่ที่อะไรฮ่องกงหรือที่หมาเก๊าก็ไม่ทราบเพราะคุณทักษิณไม่ได้โพสต์ในรายละเอียดนะครับนี่ฮะก็เป็นเรื่องเลยว่าอ้าวนอกจากท่านคำรณวิทย์แล้วมีท่านผบตรท่านอดุลไปด้วยเหรอนี่
ครับ
อืม
นี่ฮะวันนี้ก็เลยมีการแชร์เอาโค้ดคำพูดของทั้งสองคนเพราะว่านักข่าวไปถามพลตำรวจเอกอดุลพลตำรวจเอกอดุลผบตรบอกว่าได้รับนโยบายเรื่องส่วยท่องเที่ยวเนี่ยนะจากนายกแล้วแต่ไม่ได้คุยกับทักษิณ
อืม
หมายถึงว่าได้รับนโยบายนี้จากนายกยิ่งลักษณ์
ครับ
นะฮะไม่ได้คุยกับทักษิณแล้วคุณทักษิณคุยกับผบตรคนไหนผบตรของประเทศเวียดนามหรือว่ากัมพูชาหรือว่าคนไหน
ไม่ใช่หรอก
นี่ฮะจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งโกหกในสองคนนี้แน่ๆนะฮะคนบนหรือคนล่าง
ใช่ ใช่
อืม
ท่านผู้ชมเชื่อคนไหนครับนี่ฮะคนบนหรือคนล่างส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะเรามีไม่มีอะไรให้
ไม่มีอะไร
จะต้องมีคนหนึ่งโกหกแน่นอนนะฮะท่านเชื่อใคร
อืม
แล้วยังไงอ่ะ
โอ้โห
คุยกันแล้วยังไง
ก็ฮะ
แล้วคุยกันคุยกันแล้วยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไง
เออ
ก็คุยกันแล้วยังไงอ่ะก็หมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคุณคนข้างบนพูดจริง
อืม ครับ
ก็แสดงว่าตำรวจอีกคนหนึ่งแล้ว
อ่า
ที่ไปคุยกับนักโทษหนีคดีไง
อ่าอ่า
อ๋อ
ใช่ไหมความหมายมันอยู่ตรงนี้
อืม
ใช่ไหมฮะคือเขาไม่ได้สนใจเรื่องส่วยเรื่องอะไรหรอก
ครับ
ใช่
เขาสนใจว่าโอ้โอ้โหนี่ตำรวจแทบจะทั้งทั้งสำนักงานแล้วนี่เนี่ย
อืม
ไปคุย
ตั้งแต่หัวขบวนยันท้ายขบวน
เออและก็เหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยก็
เออ
ก็คุมตำรวจสั่งได้
สั่งได้ สั่งได้
อืม
ใช่ไหมฮะวันก่อนก็สั่งให้ทางนายตำรวจที่โคราชเอาเงินไปให้วัดบ้านไร่ไงสามล้านสามล้านไง
เออ
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
นี่ฮะนายตำรวจที่ยังไปยังไปพูดคุยยังทำตัวเป็นคนที่พี่นอกพี่เทากับ นักโทษชายคนนี้อยู่ท่านต้องคิดนะครับว่า
อืม
เงินเดือนที่ท่านได้ได้รับอยู่ทุกวันนี้มันคือภาษีของประชาชน
อ่า
นะฮะ ท่านเป็นข้าราชการที่ เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะแล้วท่านต้องรักในศักดิ์ศรีของเครื่องแบบที่ท่านสวมใส่อยู่
อืม
นะฮะ ถ้ายังทำตัวเป็นคนที่พี่นอกพี่เทารับคำสั่งจากนักโทษชายทักษิณอยู่แล้วก็โอ้โหมันยิ่งกว่านักการเมืองที่พลีตัวเป็นขี้ข้าให้กับเขาอีกนะ
อืม
อืม
ยิ่งกว่านั้นอีก
เพราะว่าตำรวจเป็นผู้ใช้กฎหมายนะฮะ
ใช่
ตำรวจเป็นผู้ใช้กฎหมายฉะนั้นต้องทำทุกอย่างนี่นะฮะให้กฎหมายเป็นกฎหมายนะครับ
ครับ
แล้วคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยตำรวจไม่ใช้กฎหมายบังคับเขาก็เหมือนกับเขา เป็นคนที่อยู่เหนือกฎหมาย
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
หรือไม่ถ้าลำบากนักท่านก็ไม่ต้องเป็นตำรวจ
ครับ
ลาออกไปเลย
ไปเป็นนักการเมือง
ไปเป็นนักการเมืองซะ
แล้วแต่
เออ ก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะไม่งั้นมาทำให้มันแปดเปื้อน
เออ
ใช่
นะฮะ
แล้วก็พูดถึงคุณทักษิณก็มีรายงานบอกว่าสัปดาห์ก่อนที่สสพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีบางคนเนี่ยเดินทางไปพบที่ฮ่องกงที่มาเก๊าเนี่ยนะฮะ มันเกี่ยวข้องกับประเด็นหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เกี่ยวกับเรื่องของการปรับครม.ด้วยนะฮะตอนนี้เริ่มมีสัญญาณออกมานะครับตามรายงานข่าวบอกนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยได้มีการกำชับทุกคนที่ไปพบเนี่ยให้เตรียมตัวในการเลือกตั้งให้เกาะติดพื้นที่เตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งทุกเมื่อถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรที่จะถึงขั้นว่าจะต้องมีการยุบสภาก็ตามนะครับแล้วก็บอกตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดวางตัวผู้สมัครสสทั้งระบบบัญชีรายชื่อและระบบเขตจะมีการปรับเปลี่ยนในหลายพื้นที่
อืม
ยังจะให้ว่าที่ผู้สมัครสสที่กำหนดตัวไว้เบื้องต้นเนี่ยไปทำพื้นที่ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็ได้บอกกับคนที่เดินทางไปพบว่าอาจจะมีการปรับครม.ในเร็วๆนี้หรืออย่างช้าภายในเดือนตุลาคม
อืม
เพื่อจะรีบเคลียร์บินเปลี่ยนตัวผู้ที่พลาดหวังในครั้งก่อนให้ได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีสลับสับเปลี่ยนขึ้นมาบ้างนะฮะ
อืม
แล้วถึงขั้นที่ว่ามีชื่อด้วยนะว่า รัฐมนตรีกระทรวงไหนตำแหน่งไหนเนี่ยอาจจะโดนปรับออก
อืม
นะฮะ
นะฮะ
อืม
เช่นเช่น
ตามรายงานมีบอกว่ามีคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ รัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
เพราะว่ามีปัญหาภายในกระทรวงนะฮะ แล้วก็มีคุณประชาประสบดีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอยู่ในข่ายรายชื่อที่จะถูกปรับออกเพราะว่าเป็นรัฐมนตรีมาเกือบหนึ่งปีแล้วจะให้คนอื่นที่รอคิวอยู่เนี่ยได้เข้ามาเป็นบ้าง
อืม
นะฮะ คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการก็อยู่ในข่ายเช่นเดียวกันนะครับคุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีคนนี้ก็ รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของกรณีการถือหุ้น
อืม
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่นะฮะ มีชื่อของคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับ
อืม
นี่ฮะคนที่ถูกจะกำลังจะถูกปรับออกที่มีชื่อตามข่าวเนี่ยนะฮะ ส่วนคนที่กำลังจะได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีในรอบนี้เนี่ยตามข่าวบอกว่ามีพันเอกอภิวรรณวิริยชัย
อื
อืม
นี่
มเงียบไปนาน
คุณชัยยาพรหมมาสสหนองบัวลำพูคุณวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์สสกาฬสินธุ์เป็นต้น
อืม
นะฮะ
อืม ก็ดูว่ามีเขาความจริงแค่ไหนนะฮะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับใช่ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับคาชาย ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถ ขับรถขณะที่น้ำท่วมต้องทำอย่างไรกอไก่ ปิดแอร์ทันทีที่รถต้องลุยน้ำ ขอไข่ เปิดแอร์ให้แรงสุด พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 รับผลิตภัณฑ์คาชาย แชมพูล้างรถสัปดาห์ละ สิบ รางวัล คาชาย คาแคร์ของคุณ